ทุกคนคะตรงที่นะคะที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะเป็น Place Vendôme นะคะ ก็จะเป็นศูนย์รวมห้างบรรดาแบรนด์ทั้งหลายแหละใช่ไหมแล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ เดินมาเรื่อยๆ จนสุดทางตรงนี้นะคะ เราก็จะมาถึงนะคะสวนนะคะ Jardin des Tuileries นะคะ Jardin des Tuileries นะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีตลาดนัดนะคะ ตลาดนัด คริสต์มาสนั่นเองนะคะ ก็เนี่ยนะคะให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เขาก็จะมีการจัดงานแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นนั่นนู่นนี่นะทุกคนก็ ที่แหลมมาให้ดู เห็นไหมก็จะมีเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็จะมีบรรดาหนุ่มสาวแล้วก็เด็กเล็กคุณพ่อคุณแม่ก็พาน้องมาเล่นนะคะ หอมมาก <laughs> หอมมากเลยทุกคนนี่แหละ นี่แหละหอมมาก ก็เอามาให้ดูนะคะภาพบรรยากาศนะคะ ตลาดนัดวันคริสต์มาสอยู่ที่เมืองปารีสค่ะ เริ่มแล้วค่ะ